สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวอนรรฆอร จันทคุณค่ะ ชื่อเล่นชื่อบาหลีค่ะ กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยค่ะ เรียนอยู่สาขาเคมีค่ะ คณะวิทยาศาสตร์ ชั้นปีที่สี่ค่ะ คำว่าคริสต์มาสเนี่ย คำนี้นะคะ เชื่อว่าทุกคนทุกท่านนะคะ รู้จักกันดีค่ะ เพราะว่าหลายคนตั้งแต่จำความได้เนี่ยก็ตั้งแต่เด็กๆมาใช่ไหมคะ แม้แต่บางท่านในเวลานั้นเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักพระเจ้า แต่ย่อมรู้จักช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาหนึ่งในรอบปีค่ะ เวลาที่พอแบบใกล้จะปีใหม่อย่างเงี้ย อากาศเย็นๆสบายๆใช่ไหมคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองค่ะ การให้ของขวัญ แล้วก็การส่งมอบความปรารถนาดีให้แก่กันและกันค่ะ คริสต์มาสนั้นให้แรงบันดาลใจที่ไม่สิ้นสุดเลยนะคะ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยคริสต์มาสเนี่ยมีความหมายที่มากกว่านั้นจริงๆค่ะ แต่ว่าเราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยคริสต์มาสเนี่ยคืออะไรกันแน่ ต้องย้อนกลับมาค่ะ ดูที่ต้นกำเนิดของวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะ คริสต์มาสเนี่ยก็จะเล็งถึงวันประสูติของพระเยซูคริสต์นั่นเองค่ะในฐานะของพระเจ้าที่ช่วยเหลือเราและไถ่บาปเรานั่นเองค่ะ เราจะมาดูด้วยกันในหนังสือลูกาบทที่สองข้อที่แปดถึงข้อยี่สิบนะคะ ในแถบนั้นมีคนเลี้ยงแกะอยู่กลางทุ่งกำลังเฝ้าแกะของเขาในเวลากลางคืน มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่พวกเขา และรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้าส่องล้อมรอบพวกเขา และเขาก็กลัวนัก ทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวกับเขาทั้งหลายว่า อย่ากลัวเลย เพราะเรานำข่าวดีมายังพวกท่าน เป็นความยินดีอย่างยิ่งที่จะมาถึงคนทั้งหลาย เพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของพวกท่านคือพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้ามาประสูติที่เมืองของดาวิด นี่จะเป็นหมายสำคัญสำหรับพวกท่าน คือท่านจะพบพระกุมารนั้นพันผ้าอ้อมนอนอยู่ในรางหญ้า ในทันใดนั้น ชาวสวรรค์หมู่หนึ่งมาปรากฏอยู่กับทูตสวรรค์องค์นั้น ร่วมสรรเสริญพระเจ้าว่า พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลก สันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลายที่พระองค์โปรดปรานนั้น เมื่อทูตสวรรค์เหล่านั้นไปจากพวกเขาขึ้นสู่สวรรค์แล้ว บรรดาคนเลี้ยงแกะก็พูดกันว่า ให้เราไปยังเมืองเบธเลเฮมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแจ้งกับเรา เขาก็รีบไป แล้วพบนางมารีกับโยเซฟ และพบพระกุมารนั้นนอนอยู่ในรางหญ้า เมื่อพวกเขาเห็นแล้วจึงเล่าเรื่องที่ได้ยินถึงพระกุมารนั้น คนทั้งหลายที่ได้ยินก็ประหลาดใจเกี่ยวกับเรื่องคนเลี้ยงแกะบอกกับเขา ส่วนนางมารีก็เก็บสิ่งเหล่านั้นไว้และรำพึงอยู่ในใจ บรรดาคนเลี้ยงแกะจึงกลับไปถวายเกียรติและสรรเสริญพระเจ้าสำหรับเหตุการณ์ทุกอย่างที่เขาได้ยินและได้เห็นดังที่กล่าวไว้กับพวกเขานั้น จากที่เราได้อ่านพระคัมภีร์มานะคะ ก็จะเห็นได้ว่าหมู่มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งค่ะ ชื่อเบธเลเฮม ชานกรุงเยรูซาเล็ม เวลาดึกเงียบสงัดเลยค่ะ ก็จะมีคนที่เลี้ยงแกะเฝ้าฝูงแกะในเวลากลางคืนที่คอยระวังภัยจากสัตว์ป่า แล้วก็จากขโมยทันใดนั้นเองนะคะ ก็กลับมีแสงเจิดจ้าจนแสบหูแสบตา แสงนั้นก็คงจะแลดูแบบประหลาดพิสดารอย่างมากค่ะ ก็ยิ่งในแบบสมัยนั้นนะคะ ไม่มีสปอตไลท์แบบทุกวันนี้ก็จะเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ที่คนเรานั้นจะกลัวเมื่อเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่คุ้นเคยว่าจะเป็นอันตรายมาก ทูตองค์นั้นจึงบอกคำสำคัญแห่งคริสต์มาสคืออย่ากลัวเลย อย่ากลัวที่จะต้องเปลี่ยนจากบางอย่างที่คุ้นเคย ถ้าหากเป็นไปเพื่อสิ่งที่ดีกว่า ค่ะ ให้เรามาดูด้วยกันนะคะ ก็คือประการที่หนึ่งนะคะ คริสต์มาสเป็นข่าวดีค่ะ ทุกวันนี้นะคะ ส่วนใหญ่ของการพาดหัวข่าวนั้นก็จะเป็นข่าวที่ไม่ดี ข่าวร้ายนั้นจะมักจะทำให้ดึงดูดความสนใจได้มากเสมอ แต่ถ้าลองลงลึกเนี่ย และสำรวจดูในใจหัวใจของคนจริงๆอ่ะ คนอ่ะล้วนปรารถนาที่จะมีความสุขใช่ไหมคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยล้วนอยากได้ยินข่าวดี สิ่งนี้ต่างหากที่หล่อเลี้ยงหัวใจให้ชื่นบานค่ะ ข่าวดีที่สุดเท่าที่เราจะหาได้นั้นก็คือแน่นอนว่าต้องเป็นข่าวจากสวรรค์ เมื่อทูตสวรรค์นั้นมาบอกกับเราว่าท่ามกลางโลกแห่งความบาปเนี่ยที่แบบมืดมิดและดูหมดหวัง มีพระบุตรของพระเจ้าได้ลงมาบังเกิดบนโลกนี้เพื่อที่จะช่วยเราทั้งหลายด้วยความรักมั่นคงในฐานะพระผู้ไถ่นั่นเองค่ะ เป็นเหมือนของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเราเลยก็ว่าได้ ในลูกาบทที่สองในข้อที่สิบนะคะ ทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวกับเขาทั้งหลายว่าอย่ากลัวเลย เพราะเรานำข่าวดีมายังพวกท่าน เป็นความยินดีอย่างยิ่งที่มาถึงท่านทั้งหลาย เพราะว่าวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของพวกท่านคือพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้ามาประสูติที่เมืองของดาวิด มันไม่มีอะไรที่จะเป็นข่าวดีแบบไปกว่านี้แล้วอ่ะ ก็คือ มนุษย์คนบาปอะแทนที่จะต้องตกนรกบึงไฟตามการกระทำของตนเอง แต่รอดไปสวรรค์ได้ ไม่ใช่เพราะการทำดี แต่เพราะพระคุณของพระเจ้าอะค่ะ มาดูด้วยกันนะคะ อีกประการที่สองค่ะ คริสต์มาสเป็นเรื่องจริงค่ะ คริสต์มาสเนี่ยจะเป็นเรื่องจริง จริงๆนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยมีข่าวปลอมเยอะมาก เราจะได้ยินคำว่า fake news บ่อยๆ ตามสื่อทุกวันเนี้ยมีข่าวลือข่าวปลอมเยอะมาก บางเรื่องดูไม่น่าเชื่อถือ แต่ก็มีคนเชื่ออย่างเงี้ยค่ะ แค่เชื่อเฉยๆเนี่ยยังไม่พอ ซ้ำร้ายยังสูญเสียเงินทองหรือกระทั่งความเชื่อถือที่เคยสั่งสมมา เพราะว่าเพียงความเชื่อในข่าวปลอมอะค่ะ บางอย่างบางข่าวเนี่ยก็ให้ความหวังอย่างเลื่อนลอยอย่างมากกับคนที่สิ้นหวัง ไร้ซึ่งหนทาง แต่สุดท้ายมันก็เป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ ถ้าคริสต์มาสหรือเรื่องราวของพระเยซูคริสต์นั้นต่อให้เป็นข่าวที่ดีเพียงใดนะคะ แต่ถ้ามันเป็นแค่ข่าวปลอมๆ ก็คงไม่ควรค่าอะไรที่คนในโลกนี้ต้องให้ความสนใจ ถ้าเรื่องราวของพระเยซูเป็นจริง จะเป็นความน่ายินดีและเป็นปีกับข่าวดีที่เป็นความจริงนี้นั่นก็คือโลกนี้มีพระเจ้าที่รักเรานั่นเองค่ะ ในลูกาบทที่สองข้อสิบสองนะคะ นี่จะเป็นหมายสำคัญสำหรับพวกท่าน คือท่านจะพบพระกุมารนั้นพันผ้าอ้อมอยู่ในรางหญ้า และในข้อสิบหกเขาก็รีบไป แล้วพบนางมารีกับโยเซฟ และพบพระกุมารนั้นนอนอยู่ในรางหญ้า ในวันนั้นที่พักทุกที่ในเมืองเบธเลเฮมนั้นเต็มหมด ซ้ำยังมีหญิงตั้งครรภ์คนหนึ่ง ซึ่งท้องแก่ แล้วก็สุดท้ายต้องได้คลอดในรางหญ้า ข่าวสารนี้ฟังดูเหมือนแทบไม่น่าเชื่อถือ แต่ว่าปรากฏว่าพอเขาเชื่อและไปดูเนี่ยก็เห็นเป็นตามจริงเป๊ะเลยค่ะ เช่นเดียวกันกับเรื่องของพระเยซูคริสต์นั้นสามารถพิสูจน์ได้ในทุกๆทางในทุกๆศาสตร์ เพราะมีหลักฐานมากมายจริงๆค่ะ ในลูกาบทที่สองข้อสิบห้านะคะ เมื่อทูตสวรรค์เหล่านั้นไปจากพวกเขาขึ้นสู่สวรรค์แล้ว บรรดาคนเลี้ยงแกะก็พูดกันว่า ให้เราไปยังเมืองเบธเลเฮมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแจ้งกับเรา ทำไมเขาถึงไป เพราะเขาเชื่อนะคะ เขาเชื่อในข่าวสารนั้น ทำไมเขาถึงเชื่อ ก็เพราะว่ามันน่าเชื่อถือค่ะ ทำไมมันถึงน่าเชื่อถือ ก็เพราะว่าในในเมื่อสิ่งที่ปรากฏกับเขาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าอัศจรรย์เลย แบบเกินบรรยาย ทำ ทำไมถึงอัศจรรย์ ก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดและเหนือธรรมชาติ และพอได้รู้ว่าข่าวสารเนี้ยมาจากพระเจ้า เขาก็เลิกกลัว แล้วก็ตอบสนองด้วยความเชื่อ แสดงออกเป็นท่าทีที่ไปดูเหตุการณ์ให้เห็นกับตาเอง ในลูกาบทที่สองข้อสิบเจ็ด สิบแปดนะคะ เมื่อพวกเขาเห็นแล้วจึงเล่าเรื่องที่พวกเขาได้ยินถึงพระกุมารนั้น คนทั้งหลายที่ได้ยินก็ประหลาดใจเกี่ยวกับเรื่องที่คนเลี้ยงแกะบอก เป็นเรื่องธรรมดานะคะที่เรามีข่าวดี เราอยากบอกอยากเล่าออกไป ยิ่งได้รู้ว่าข่าวดีนั้นเป็นจริงเนี่ยก็ยิ่งจะอดใจไม่ไหว แล้วก็แบบเก็บไว้คนเดียวไม่ไหวไม่ได้อะไรอย่างนี้ นี่ก็จะแบบเป็นเหตุการณ์ที่คริสเตียนเนี่ยชอบเล่าชอบประกาศข่าวดีนั่นเองค่ะ ค่ะใน สามจุดสาม นะคะสรรเสริญพระเจ้า ในลูกาบทที่สองข้อยี่สิบค่ะ บรรดาคนเลี้ยงแกะจึงกลับไปถวายพระเกียรติและสรรเสริญพระเจ้าสำหรับเหตุการณ์ทุกอย่างที่เขาได้ยินและได้เห็นดังกล่าวที่กล่าวไว้กับพวกเขา และนี่ค่ะก็จึงเป็นเหตุที่คริสเตียนชอบร้องเพลง เพราะการร้องเพลงเนี่ยเป็นการสรรเสริญ เป็นการนมัสการพระเจ้า เพราะนี่จึงเป็นเหตุให้คนที่รักพระเจ้าเนี่ยชอบอวยพรกัน ชอบส่งมอบของขวัญและความปรารถนาดีให้แก่กัน จึงกลายมาเป็นที่มาของเทศกาลที่เป็นที่รู้จักในระดับโลกค่ะ ค่ะ ทั้งหมดที่ท่านได้ฟังไปนะคะ ก็คือความหมายที่แท้จริงของคริสต์มาสค่ะ ภาพของงานเลี้ยงเทศกาลความสุขจากการเฉลิมฉลองและซานตาคลอสก็ไม่ได้ทำให้ความหมายที่แท้จริงของคริสต์มาสนั้นผิดเพี้ยนไปอย่างใดค่ะ หากแต่สิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนองค์ประกอบที่มีสีสันที่เติมเต็มให้คริสต์มาสนั่นเอง คริสต์มาสที่แท้จริงนั้นจะเล็งถึงพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าค่ะ ผู้ได้สละพระองค์เองมารับโทษทัณฑ์เยี่ยงคนบาปอย่างเราทั้งหลาย เพื่อผู้ที่เชื่อและยินดีได้รับพระองค์นั้นจะได้รับของดีเป็นของขวัญ เป็นการอวยพรจากพระเจ้ามากมาย ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อถึงวันที่ชีวิตของเราบนโลกนี้สิ้นสุดลง เรายังจะรอดไปถึงสวรรค์ได้อีกด้วยค่ะ เพราะพระองค์ตรัสว่าเราเป็นทางเดียว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ